สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยฮานอยค่ะ หวยฮานอยวันนี้ลงช้าหน่อยนะคะ แอดมัวแต่หาสามตัวอยู่ค่ะ หวยฮานอยของวันที่สี่นะคะ ของวันที่สี่ แต่ว่าก่อนที่จะไปวันที่สี่ทุกคลิปนะคะ แอดจะสรุปของวันที่วันเก่าให้ก่อนนะคะ ของเมื่อวานวันที่สามอย่างนี้เนาะ เราจะสรุปของวันที่สามก่อนว่าเข้านอยไหนบ้าง อันไหนพอไปได้บ้างนะคะ อันไหนหลุดบ้าง เราก็เข้าไปสี่นอยเลยนะคะ แตกสี่นอย แตกสี่นอยเลย ทำไมเออมันอาจจะลายลายตาหน่อยนะคะทุกคน ช่วงนี้ลายมือแอดแบบไก่เขียมากเลยค่ะ ตอนทำใหม่ๆก็ลายมือสวยอยู่หรอกค่ะ วิ่งลูดแอนให้ไปที่เจ็ดห้านะคะ ก็คือหกตามตูดเราจริงๆ ถ้าไม่งั้นก็ได้หกเพิ่มอีกสองตัวนะคะ คนที่วิ่งนะคะ ไม่งั้นได้สามเด้งเลยเนี่ย เนี่ยเจ็ดหกหกนะคะ แอดทิ้งทิ้งหกแล้วมาเอาห้าแทนเนาะ ตลอดเลยค่ะ แต่ก็พอได้อยู่ค่ะ ใครที่สายวิ่งเหมือนแอดเนาะ สายวิ่งสายเบิ้ล ช่วงนี้หากินแต่กับเบิ้ลนะคะ ช่วงนี้หากินกับเบิ้ลได้เลย วันหยุดระวังนะคะ วันนี้วันหยุดระวังศูนย์ระวังเบิ้ลนะคะ แต่เขาจะกล้าปล่อยเบิ้ลมาอีกแล้ว คนดักทางไว้เยอะแล้ว อู้เมื่อวานเบิ้ลกระหน่ำเลยค่ะ สองสามสี่ โอ้ อาทิตย์ เกือบ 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 เกือบอาทิตย์กว่าแล้วมั้งคะ อาทิตย์หนึ่งอะ น้อยกิจนะคะ น้อยกิจแอดฟัน ฟันแปดสอง ฟันเบิ้ล ฟันแปดสอง ฟันเบิ้ลเนาะ ไม่มาแอดก็ น้อยกิจกับ วี ไอ พี นี่มันชอบออกคล้ายๆกันเนาะ มันมาออก วี ไอ พี แทนนะคะ ดีนะคะ แอดก็ตามจนสุดเหมือนกันนะคะ เม็ดเดียว ฟันเม็ดเดียวเข้าไปนะคะ สงสัยจะฟุกนะคะ สงสัยจะฟุกนะคะ ฟันเม็ดเดียวนะคะ นานๆทีแอดจะฟันแม่นทั้งทีนะคะ เหมือนมันมืดๆเลย แล้วก็เข้าไปตัวเจาะนะคะ เข้าไปตัวเจาะเจ็ดเก้า น้อยพิเศษนะคะ โอ้ย เป็นอะไรที่เจ็บใจมาก น่าได้สามตัวมากค่ะทุกคน ได้เก้าเก้า ได้หกหกนะคะ วันนี้เราได้เจ็ดห้า นี่เด้งเลยเจ็ดห้า ยิ้มเลยค่ะ เป็นสาม น้อยพี่ น้อยปก น้อย วี ไอ พี ทุกคนหน้าแตกสามตัวมากค่ะ แล้วแอดไปจับเอาอะไรมาจากไหนนี่ แล้วในตารางตัวเองที่เป็นตัว L อย่างนี้ไม่เอานะคะ เวลาจับตารางทุกคนจับเป็นตัวไอ้นี่นะคะ เป็นตัว L ตัวไอ้นี่อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเวลาจับตารางแอดจะสอนสามตัวนะคะ หนึ่ง ห้า เจ็ด เนี่ย เวลาแอดจับตารางแอด ถ้าว่านอกเหนือจากสูตรตรงนี้นะคะ แอดจะจับเป็นตัว L อย่างนี้ค่ะ มันเป็นตัวหลักด้วยนะคะ ตัว L อย่างเงี้ย เนี่ย เป็นตัวอย่างเงี้ย แอดจะทำอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย มันต้องมี เนี่ย ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เนาะ หนึ่ง เก้า เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง ห้า เจ็ด ถ้าเราไม่ได้ เจ็ด เก้า หก ใช่ไหมคะ เรายังได้ หนึ่ง ห้า เจ็ด อะ โอ้ ที่แรกนึกว่าถูกแล้วค่ะ มาหา ไม่มีเลย เจ็ด สอง ห้า ไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้ เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ตรงนี้ โอ้ย จักอย่างดอกเดิม เวลาจับตารางก็ประมาณนี้นะคะ ก็นี่ สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เวลาที่หาตัวที่ <coughs> ทุกคนจะจับนอกเหนือจากตารางนะคะนี่ เก้า หก หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง อย่างเงี้ยมันไปได้นะคะ ทุกคนนี่ มันไป ศูนย์ เก้า หก ได้ เก้า หก เจ็ด ได้ เก้า หก ห้า เก้า หก หนึ่ง เก้า หก สาม นี่ ถ้าตัวนี้นะคะจะรอบทิศ ถ้าแอด ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เราก็แตกไปสี่นอยนะคะ เจาะเข้านะคะ เจาะเข้า เจ็ด เก้า หก หก เก้า เก้า แปด สอง เจ็ด ห้า ตารางนะคะ ตารางปังมากนะคะ เข้า สาม เจ็ด เข้า หก เก้า เจ็ด เข้า เจ็ด หก หก เข้า เก้า เจ็ด เข้า หก หก เข้า เก้า เก้า นะคะ เข้า เจ็ด ห้า เข้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สามตัวไม่ได้สักตัว แอดได้สองตัวได้เบิ้ลยังไม่ดีใจเลยค่ะ เพราะว่า สองสามวันแล้วเนาะเราไม่แตกสามกัน สามสี่วันแล้วโอ้ยบักหลายมือแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นของวันพรุ่งนี้อย่าตกใจนะคะอ๋ออันสูตรนี้สามารถใช้ไปเล่นลาวได้ไปนี่ทุกคนสูตรนี้มันไปหุ้นดีมากนะคะ ออกทั้งวันเลยนะคะ เมื่อวานนี้ ถ้าวันนี้ใครเล่นหุ้นสังเกตดูนะคะ ถ้าหวยมาชุดนี้เล่นได้ทั้งชุดเลยนะคะ ไม่ต้องไปตัววิ่งลูดนี่ไปทั้งชุดอย่างนี้นะคะ จับทั้งชุดไปแล้วก็เลือกเวลาลงนะคะ สมมุติว่าช่วงนี้เจ็ดห้าไหลใช่ไหม เอาชุดนี้ไปเล่นเลยค่ะ ต่อไปมันจะออกไม่ไกลจากนี้หรอก มันต้องมีในนี้แหละค่ะ อาจจะเป็นหกสี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ เวลาเล่นหุ้นแอดจะเอาเป็นชุดเจาะอย่างนี้ไปนะคะ จะเลือกยกไปทั้งชุดเลยค่ะ ก็จะจิ้มเลขเดียวอยู่นั่นแหละค่ะ ซ้ำกันไปเนี่ยชุดเดียวอย่างเงี้ย ก็เล่นมันทั้งทุกกระดานไปเลยค่ะ ถ้าใครจะเล่นนะคะ หรือ ถ้าใครได้แล้วก็หยุดค่ะ แอดไม่ได้เลือกไปเป็นตัววิ่งลูดนะคะ ถ้าถ้าอันนี้แอดจะเลือกวิ่งไปค่ะ แอดไปวิ่งแล้วก็ไปตัวเจาะนี้ค่ะ เวลาที่ไอ้นี่แอดจะไม่ได้เอาตัวเจาะไปด้วยนะคะแอดจะลงแค่ตัววิ่ง เวลาไปลุ้นนะคะ อ๋ออันนี้แอดเอานี่ได้ลาวสตาร์มานะคะเนี่ยสูตรนี้ไปเล่นได้ทั้งวันเลยนะคะนี่ สูตรฮานอยก็เล่นได้สูตรเล่นทั้งวันก็เล่นได้ค่ะสามารถสลับสับเปลี่ยนก็เล่นได้นี่ แอดชอบเอาสูตรนี้ไปเล่นค่ะ แอดก็ดูช่วงเหมือนกันค่ะนี่ลาว วี ไอ พี นะคะก็แตกสามนะคะแล้วก็แตกตัวในกรอบด้วย เนี่ยแตกตั้งสามตัวนะคะ แอดเอาไปเล่นมา พอได้ค่าปลาทูนะคะ คือจะจบคลิปแล้วเขาจะด่าหัวเอาแล้วโอ้ยฝ่าวก่อนแป๊บนึง บุ้ยทุกคนบอกอะไรนี่ ทุกคนอย่าด่าค่อยเด้อ แอด กำลังหาสามตัวอยู่พอพลาดแล้วมันเจ็บใจปากกาสีนี้จะเห็นไหมล่ะ ตัวน้อยไปเนาะ ทุกคนหาจับดูในตารางได้เลยนะคะสามตัวแล้วก็เลขในชุดนี้นะคะอันนี้ขอให้แอด ขอให้แอดได้ดูเป็นตัวอย่างของแอดก่อนนะคะแอดขออนุญาตใช้พื้นที่นิดนึงนะคะ ว่ามันจะมาหวยไหนบ้างนะคะ เพราะสูตรเล่นทั้งวันแอดใส่ไม่สะใจอันนี้ยังไม่ได้มีเลขแอดเลยนะมีเลขแอดไม่กี่ตัวเองนี่มีแค่เจ็ดสามเก้า หนึ่งแปดเก้าเจ็ดศูนย์เก้าแปดโอ้ไม่ได้เรียงเลขตัวเองมาเลยค่ะ เอามาดูกันนะคะของวันที่สี่นะคะวันที่สี่เด่น เด่นหกสามห้าหนึ่งทุกคนลองจับวินกันดูนะคะใครที่อยากประหยัดงบนะคะหกสามห้าหนึ่ง <coughs> สังเกตดูก่อนก็ได้นะคะวิ่งรุ่นให้ไปที่เจ็ดหกค่ะ หกห้านะคะตัวจอหกห้าเก้าห้าหกหกเก้าหกเก้าเก้านะคะหกเจ็ด อ้าวเอามันมันซ้ำกันนี่เออเอานั่นแหละเจ็ดห้านะคะ เจ็ดห้าเจ็ดหก เออแล้วมันหกเจ็ดแล้วมันยังมากลับเป็นไอ้นี่อีกเนาะ เออเอากับแอสสิคะแล้วก็เป็นเจ็ดเจ็ดแล้วก็เป็นแปดห้าแล้วก็เป็นแปดหกแล้วก็เป็นแปดเก้านะคะ เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ด เอาละค่ะแอดยังไม่ได้นอนเลยนะคะ ให้มันเป็นยังไงอันนี้ขอให้แอดลองทำดูก่อนนะคะนอยกิจแอดลองดักดูดิว่าไปแค่นี้นะคะสมมุตินะคะ แอดนอยกิจนะคะจะไปแอดจะไปแค่ศูนย์เบิ้ลแล้วก็สี่ตัวนี้นะคะแอดจะลองดูว่าจะเข้าไหมหรือมันจะมาเก้าหนึ่งนะคะ เก้าหนึ่งแอดไม่ได้เอามาด้วย ทุกคนดูก่อนก็ได้ค่ะ แอดอยากลองดูว่า จะทำถูกไหมนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ในตารางมีแปด สอง ห้านะคะหนึ่งเด่นมาค่ะหนึ่งเด่นมาแอดไขว้มาให้ด้วยเจ็ด หก เก้า ศูนย์นะคะ แปด เจ็ด สอง แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด ห้า ศูนย์ หก เจ็ด สอง หก เจ็ด ศูนย์ หก ห้า สอง หก ห้า ศูนย์กลับหัวเอานะคะกลับหัวเอาเลยใครที่จะเล่นสามตัวดูในตารางหรือว่าจับเองได้เลยนะคะจับใหม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้แอดกำลัง ทดลองดักสามตัวใหม่ค่ะนะคะเพราะว่าเราไม่แตกมา สองสาม วันแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้รอดูก่อนว่าถ้ามันแตกในนี้ไหมนะคะวันนี้ ถ้ามันแตกในนี้ก็แสดงว่าดักถูกแอดก็จะได้จับถูกทางนะคะ มันไม่ใช่อะไรหรอกตัวเองจับไม่หมดเอง เอา ก็ขออภัยนะคะคลิปยาวเลย ขออภัยที่พูดไร้สาระเลย ก็นี่แหละค่ะแอดก็ประมาณนี้นะคะถ้าสมมุติว่าวันนี้เลขอะไรไหลสมมุติถ้าทุกท่านจะเล่นหุ้นนะคะ สมมุติ อ้าวแปดหกมาแล้วนะคะนี่มันจะมาชุดนี้ทั้งชุดเลยค่ะ ถ้าอยู่ในช่วงที่เล่นสมมุติว่าสาม สี่ ห้าหุ้นที่กำลังเล่น วี ไอ พี อยู่อย่างนี้นะคะถ้าแปดหกมาปุ๊บนี่เอาชุดนี้ไปเล่นเลยค่ะลองดูค่ะ ก็นี่แหละค่ะตามที่แอดเล่นนะคะสูตรของแอดเล่นนะคะ หรือถ้าช่วงไหนที่สูตรเล่นทั้งวันไหลแอดก็จะยกไปทั้งชุดเลยค่ะ ก็คือเล่นเลขเดียวนั่นแหละซ้ำไปซ้ำมาวนอยู่ในชุดเดียวนั่นค่ะ เวลามันออกทุกคนสังเกตไหมมันจะออกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกันนะคะมันก็จะวนอยู่ในชุดของเราเพียงแค่เราจะเลือกชุดที่เราไปเล่นน่ะถูกไหมแค่นั้นแหละค่ะ พวกตัวเจาะดาวโปกดาววีอะไรอย่างเงี้ยก็สังเกตดูได้ค่ะสังเกตดูได้นะคะแล้วก็ ลองยกไปทั้งชุดดูไปเล่นนะคะ เพราะว่าถ้ามันได้มาแล้วมันจะมาวนอยู่ชุดนั้นช่วงหนึ่งแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปชุดใหม่ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ เอาสามตัวนี้ก็ใครชอบก็ไปด้วยนะคะใครไม่ชอบดูในตารางได้เลยนะคะดูในตารางได้เลยแอดขออนุญาตจับตรงนี้หน่อยเนาะอย่าว่ากันเด้อ แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า